วัสดีครับอยู่กับผมปังปอน วันนี้เราจะมาเล่น map Slender Man <laughs> จะมาฟังเสียงผมกรี๊ดกันผมจะกรี๊ดยังไง ไม่ได้ไปจากไหนนะตัวเอง ทุย ครับ ฮะด่านนี้ต้องไปหาน้ำมันนะครับ น้ำมันมันจริงๆทุยคนละมัน น้ำมันแสดงว่าต้องสนุกคนละน้ำมันน้องปลาเอ้ย แต่โอ้โห double แทงสเกล มาดิ วิ่ง วิ่ง เล่นโอ้ยมันมาแล้ว ไหนวะโอ้คิดเอง ของเพื่อนนาย ชิบหายละ โอ้อยู่นี่
Keep going!
ไปไป มากับข้าแล้วเจ้าจะไม่ปลอดภัยเฮ้ยปลอดภัยดิโถเฮ้ย นี่ไงน้ำมัน ประหยัดแบตบ้างก็ดี นะครับ แล้ว โอ้ ไปทางนู้นบ้างดีกว่า อาจจะปลอดภัยศูนย์เปอร์เซ็นต์ เหมือนได้เสียงอะไรบางอย่างขึ้นพลังงาน ไฟฟ้าลัดวงจร อืม ไม่มี เออเสียงแบบนี้ ต้องมีอะไรแน่นอนครับ เสียงแบบนี้ ผมสัมผัสได้ ถึงพลังงานบางอย่าง ตรงนี้ผมจะไม่ปลอดภัย ไม่ดีกว่า นะ อะไรอะอาจจะชั่วเหรอ นะครับ บรรยากาศมันช่างเร่าร้อนเหลือเกิน นะครับเหลืออันเดียวแล้ว นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับแห่ไปตรงนี้ดีกว่าล่าท้าผี ไป ตัวผี โอเคชนะแล้ว <laughs> ฟิตทาวละเช โอ้ย what the fuck what the fuck what the fuck เอ้ย ล่ะ สลับเปียก เด็ด ตายไป ชนะแล้ว ฟิตทาลชี อี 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 ไป ไปไป พวกเราชนะแน่นอน part แรกขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะ ผมจะเล่นเฉพาะตอนที่ผมเล่นสู้กับ Slender Man นะครับ เดี๋ยวรอต่อไป part สองนะ บ๊ายบาย